มอนเดลีซประเทศไทย ส่งทีโก คุกกี้เสืออร่อยโฮก เปิดตัวมาสคอตครั้งแรก พี่เสือจอมป่วน เตรียมเสิร์ฟความสนุกให้กับคนไทยทั่วประเทศ มอนเดลีซ อินเตอร์เนชั่นแนล ประเทศไทย ผู้นำขนมและของว่างระดับโลก เดินหน้าลุยตลาด biscuit ประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดจัดงานเปิดตัว biscuit น้องใหม่ ทีโก อย่างเป็นทางการ พร้อม 2 รสชาติ ช็อกโกแลตและสตรอเบอรี่ ครั้งแรกส่งพี่เสือทีโก กับคาแรคเตอร์จอมป่วน ที่จะมาสร้างความสุขและโปรโมท Active Lifestyle ให้กับทุกคน พร้อมดึงวินนี่ ธนวินท์ และสตางค์กิตติภพ ร่วมสร้างโมเมนต์สุดสนุกและร่วมกิจกรรม Lucky Fans ณ ศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์
ดีใจครับดีใจมากก็โหเป็นแบบว่างานยิ่งใหญ่มากเนาะวันนี้แล้วก็สนุกมากกิจกรรมคือแน่นมากครับผมดีใจครับดีใจมากเป็นเกียรติมากก็เป็นงานเปิดตัวสินค้าครั้งแรกของทีโก้ด้วยก็พวกเราวินนี่สตางค์ครับก็
ครับ เป็นเกียรติมาก
ดีใจมากครับผม
ปกติเป็นคนชอบกินขนมอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
ผมมากินบ้างแต่วินนี่น่าจะชอบเลยเนี่ยวินนี่นี่
ผมชอบผม กินเยอะ
ใช่
ช่วงหนึ่งเลยตุ้ยไปเลย
แต่ช่วงนี้เราผอมแล้วนี่เราผอมแล้ว
ใช่
ผอมแล้วผอมลงผอมลง
ใช่แต่ว่า คุกกี้เนาะก็เหมือนว่าเราก็กินกันตลอดเนาะแบบว่ามันเป็นอาหารที่มันทานง่ายเนาะแบบว่าเป็นของว่างใช่ครับผมก็ มีสองรสด้วยทีโก้ครับผมทั้งของคุณคือช็อกโกแลตใช่ของผมเป็นสตรอเบอรี่ครับผม
ช็อกโกแลต
อย่างเมื่อกี้กิจกรรมเกมเป็นไงบ้างได้ออกกำลังกาย
โอ้โหยิ่งกว่าออกกำลังกายอีกใช่น้ำหนักน่าลง
หลายเกมอยู่นะ เป็นไงบ้างฟิตมาหรือเปล่ารู้ไหมว่ามันจะต้องลงสนามขนาดนี้
รู้โอ้โหตั้งแต่แบบว่าส่ง brief มานะบอกว่างานนี้สนุกแน่แล้วเราก็โอ้โหเราจะชนะให้ได้เลยสรุปแพ้
เอาชนะใคร
นะครับ
เอาชนะใคร
จะชนะวินนี่ให้ได้เลยเออ
เอ้ยแต่วันนี้ผมชนะว่ะ
เออ
มันไม่ปกติยังไง
เราไม่ยอมเลยเหรอหรือว่าเราไม่แบบว่าแกล้งแพ้อะไรอย่างเงี้ย
ให้ผมชนะบ้าง ให้ผมชนะบ้าง
ไม่ว่าคือแบบว่า win rate ไง win rate ผมอาจจะนำอยู่นิดนึง
แต่ชนะแล้วสุดท้ายมันเหมือนแพ้
เออ
ฮะ
ไปเต้นกับเขาด้วย
ไม่แพ้เอาเอออยากให้เพื่อนเต้นด้วยเหงา
อ๋อเหงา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 
เหงา
อันไหนที่เราคิดว่ายากสุด
ยากสุดเหรอคือเกมที่สองคือที่เอาเสือไปใส่คอกอ่ะอันนั้นอ่ะยากสุดเพราะว่า
ไม่น่าจะยากนะเพราะเราแค่กอดอยู่นี่เอง
อืมเราก็ทำอย่างอื่นด้วยเออเพราะว่ามั
อ๋อเหรอ
ไม่เนี่ยต้องตอบว่ายาก
น
เพราะกูโดนป่วนเต็มไปหมดเลย
เออเพราะว่าเสือแบบว่าเขาเรียกว่าเขากติกาพี่คิวบอกว่ากติกาคือไม่มีกติกาไงใช่เพราะฉะนั้นเราก็เล่นในกติกาอยู่
อ่า อ่า เออ
เดี๋ยว
อ่ะเรายากตรงไหน
เดี๋ยว โอ้โห
ลองเรียนมา
คือเล่นเอาเหงื่อตกอ่ะ
เออ
เล่นเอาเหงื่อตกอ่ะเดี๋ยว ทีมผมเอาลูกโป่งเข้าไปเสร็จปุ๊บเดี๋ยวโดนเครื่องดูดฝุ่นเป่าบ้างอ่ะเดี๋ยวโดนปืนอัดลมยิงบ้างอ่ะเดี๋ยวโดนเสือป่วนบ้างอ่ะเออคือพี่เสือทิโก้นี่ energy เยอะมากๆ
สุดยอด เนจีเยอะมาก
แต่มินนี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะยืนให้
เอา
คนอื่นก่อนอย่างเดียวเลยนะเออ
ผมยืนหล่อๆ
นี่เป็นไงล่ะยืนหล่อๆด้วย
ผมยืนหล่อๆอย่างเดียว
นอกจากที่เราเล่ามาเหมือนเรา active หมดเลยนะ
เมื่อกี้บอกว่าเหนื่อยมากเหนื่อยตรงไหน
ก็ยืนหล่อๆแต่ว่าเก็บความเหนื่อยไว้ก็ทั้งเหนื่อยและทั้งยืนหล่อๆ
เออ
อาจจะพูดทำให้งง
อ่ะใช่
เพราะตอนนี้ผมก็งงเหมือนกัน
อ่ะไปเกมที่สองแล้วเกมบาสนะคะ
เกมบาสนะครับ ตอนแรกคิดว่าไม่ยากหรอกโอ้นิดเดียวแต่ว่าเราโดนเพิ่มระยะไงไม่ลงเลยทีนี้ แล้วก็ถือว่าเนาะแฟนๆก็ให้ความร่วมมือดีครับผมก็สนุกดีครับ
ส่วนของผมก็ผมชูตตั้งแต่ระยะแบบไกลๆเลย
แต่ว่าเรา
แล้วลงไหม
ดูเหมือนมั่นใจมากเหมือนกันนะ
ผมแหวกผมแหวกคือถ้าชูตแบบธรรมดามันก็จะธรรมดาไปหน่อย
เออ
แต่ว่าถ้าชูตแบบไกลๆนี่ถ้ามันลงนี่เขาเรียกว่าแจ็คพอตแตก
เราคิดว่าลงเหรอ
ก็ไม่ลงไง
เพื่อนเพื่อนนี่ใช้แต่อย่ารูดซับเดี๋ยวมันจะหายหมดนะครับ
นั่นแหละ
makeup เนี่ย
ซึ่งเล่นมา2 ชั่วโมงเพิ่งมาซับตอนนี้แหละ
ไม่เป็นไรอยากนะสดออกสื่อเหมือนกัน
อันนี้มันไม่สดแล้วมันหย่าแล้วมันเริ่มแล้วเนี่ยมันเยิ้มแล้วเนี่ย
ไม่ได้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 อ่ะ
ไม่จะอย่าเอา
นี่ขนาดยืนเฉยๆเหงื่อยังออกเลยอ่ะแล้วเมื่อกี้เล่นเหงื่อไม่ออก
ครับ คนมันฮอต
หมายถึงตอนนี้เหรอ
ใช่ร้อนร้อนชิบหายเลยตอนนี้
ตอนนี้แหละ ร้อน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  ร้อนมากพอ
อ่าไม่ได้
เสียงในหัวอีกแล้ว
เอาฝาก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 ทิโก้
อ่ะ
ฝากที่โก้ก่อนฝากที่โก้ก่อน
หิวพี่เสือกินพี่เสือ
อะไรนะครับพี่เสืออะไรนะครับ
ไม่หิวพี่เสือกินพี่เสือ
อ๋อ ครับผมก็ฝากด้วยครับทีโก้ครับผมก็คุกกี้เสืออร่อยโฮกครับผมก็วันนี้ก็เป็นวันเปิดตัวสินค้าเนาะก็มีทั้งหมด2รสชาตินะครับผมหาซื้อง่ายมากเลยก็มีทั้งรสช็อกโกแลตแล้วก็สตรอเบอรี่ครับผม
ครับผม ครับผมเช่นกันครับฝากด้วยนะครับคุกกี้พี่เสือทีโก้นะครับผมอร่อยโฮอย่างที่สตางค์บอกเลยก็เพิ่ง launch วันนี้วันแรกนะครับผมก็ ผมเป็นเกียรติมากที่ได้มางานเปิดตัวก็ดีใจที่ได้มาร่วมเล่นกีฬาสนุกๆแล้วก็มาเจอพี่เสือทีโก้ขอบคุณครับ